รถไฟฟ้าคันไหนใน Motor Expo ปีนี้จะตั้งขวดน้ำ 1.5 ลิตรได้บ้าง เริ่มกันที่ Audi Q6 e-tron ตั้งไม่ได้ Denza D9 ยังไม่ได้ BYD Sealion 7 ใส่ได้ ส่วนรุ่นอื่นเดินไม่ได้เลยคนเยอะมาก IM6 ใส่ไม่ได้ IM5 ด้วยเช่นกัน Maxus 7 ใส่ได้สบายมาก ส่วนรถที่ยังไม่ขายก็คือ Maxus e-Tron 9 ใส่ได้ แต่ยังไม่ขาย MG4 ใส่ไม่ได้ ไม่ว่าจะท่าไหนก็ตาม อันนี้เพื่อนใช้อยู่ประสบปัญหามาก มันติดซุกมันนี้ไม่ได้เลย Mazda 6e ใส่ได้แต่ไม่สุดเท่าไหร่ Tesla Model Y รุ่นใหม่ ใส่ช่องแก้ว ฟิตๆหน่อย แต่ว่าใส่ลงไปข้างล่างได้เลย หลุมลึกมาก สบายมาก BMW iX1 ไม่เข้าเท่าไหร่ Mini SE ใส่ไม่ได้เลย แต่ตั้งไปทางนี้ได้เลย ถ้าไม่กลัวโดนปุ่ม Riddara RD6 ใส่ไม่ได้ แต่ Riddara Econ ใส่เกือบจะได้นิดนึง XPeng X9 ใส่ไม่ได้สักคันเลย รถจีนนี่เหมือนกันทุกคันเลย XPeng G6 ก็ใส่ไม่ได้เหมือนกัน Geely EX2 ใหม่ใส่ได้รถเล็กแต่ดีเลย Geely EX5 ใส่ไม่ได้ทั้งที่คันใหญ่กว่า แต่ใส่ข้างล่างได้นะมีช่อง Jaecoo 6T เหมือนจะใส่ไม่ได้ แต่ก็แน่นๆหน่อย จริงๆ ช่องรองแก้วหลายคันก็ใหญ่นะ แล้วก็ใส่แก้วได้แต่ว่าขวดน้ำมันใหญ่กว่าจริงๆ อันนี้สามารถเลื่อนไปข้างหน้าได้มีช่อง ส่วน Jaecoo 5 ยอดนิยมใส่ ไม่ได้เท่าไหร่มันลอยอยู่นะขวดมันแบนแล้ว แล้วก็ใส่ข้างล่างได้เช่นกัน ต่อมาเป็น Maxus E Deliver 5 ซึ่งไม่รู้มาจากไหนเลย ใส่ไม่ได้เป็นรถเชิงพาณิชย์ Chery V23 เป็นรถที่ดีที่สุดของการใส่ขวดน้ำเพราะว่าช่องเขาใหญ่มากใส่ได้เลย แล้วก็ปรับขนาดยังใส่ขวดที่ใหญ่กว่านี้ได้อีก สบายมากๆ น่ารักด้วย Aion UT เหมือนจะใส่ได้ แต่ว่าขวดเราบี้แล้วมันเลยยัดลงไม่ได้ แต่ว่าเขามีเก๊ะด้านหน้าเปิดวางอย่างนี้ได้เลยโคตรเท่สุดยอด ส่วน Aion V นั้นใส่ไม่ได้ Zeekr 009 รถผู้บอก็ใส่ไม่ได้แม้จะรถคันใหญ่มาก แต่ Zeekr 7X นั้นดันใส่ได้รอด้วย และที่รองแก้วเขายังสามารถปรับอย่างนี้ได้อีก เป็นสปริงดึงๆเลย ตามขนาดไซส์แก้ว สุดยอด Hyundai Ioniq 5 นั้นใส่ที่ตั้งแก้วไม่ได้ แต่เขามีหลุมด้านหน้าใส่ได้พอดีเป๊ะเลย สุดยอดมาก Nissan X-Trail e-Power ใหม่ เสียบลงไปได้ แต่ Nissan Kicks e-Power นั้นใส่ได้สบายมาก ใหญ่เบ้อเร่อ ส่วน Toyota bZ4X นั้นใส่ไม่ได้และแพงด้วย ข้างล่างก็ไม่ได้ติดเหมือนกัน เกียร์ EV5 ใส่ที่ตั้งแก้วไม่ได้และติดปุ่ม แต่เขามีที่ตั้งตรงกลางเป็นเบาะและตั้งไว้ตรงกลางได้เลย น้องง่วงลูมินใส่ไม่ได้และมีที่ตั้งแก้วให้แค่หนึ่งใบ แต่เราก็โยนลงไปที่พื้นได้เลยเพราะพื้นแฟลต Deepal S07 ใส่ไม่ได้สไตล์รถจีน แต่ตั้งข้างล่างได้มีช่อง อวตาร11 มีที่ปิดที่ตั้งแก้ว แต่ก็ใส่ไม่ได้ Mercedes-Benz EQE 350 ห้องโดยสารเงียบมากและมีที่ตั้งแก้วที่เป็นสปริง สามารถตั้งเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้ ขวดน้ำก็ได้สบายมาก Leapmotor C10 ใส่ไม่ได้ Lexus RZ 500e ใส่ได้แต่ไม่สุด แถมด้วย Porsche Cayenne เพราะ Macan ขายไปแล้วใส่ได้สบายมาก เอาแก้วของท่านมาลองกันได้ที่ Motor Expo Impact เมืองทองธานี